เอาล่ะมาที่ข่าวบันเทิงของเราเนี่ยเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเพิ่งบวงสรวงไปเนาะสำหรับผมกับผีในห้อง เรื่องนี้ต้องบอกว่านักแสดงนำนะคะอย่างหนุ่มแปลนแล้วก็หนุ่มนัทนี่แหละนะคะได้ออกมาพูดคุยด้วยแล้วก็ฝากแฟนๆได้ติดตามกันนะคะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
โอ้รู้สึกแบบโชคดีมากเลยที่แบบมาบวงวันที่อากาศเย็นขนาดเนี้ยเนาะ
อากาศดีมาก เลิกดีเขาเรียกว่าเลิกดีครับ
เนาะแล้วก็แบบฟ้าเปิดมากนะครับแบบ
อ่าครับ
ฟ้าแจ่มมากอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ขอให้เรื่องนี้ปังๆ <laughs> ก็ฝากตัวด้วยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ครับ ก็คิดถึงมากๆครับบรรยากาศแบบนี้แบบคิดถึงพี่ๆทุกคนด้วยแล้วก็แบบได้เจอแบบแฟนๆที่แบบว่าไม่ได้เจอกันมาแบบนานมากๆแล้วก็วันนี้อากาศดีบรรยากาศดี
สองเอง
อีกสองคิว
ใช่จะจบแล้ว
สองคิวเท่านั้น
อ่า
ครับ จบแล้วแล้วก็เตรียมตัวดูกันได้เลยครับทุกคนก็ต้นปีต้นปีหน้าครับ
อ่า อ่า
หนักมากครับจริงๆแบบเรื่องนี้ทำเป็นเรื่องที่ทำกันบ้านหนักมากๆเพราะว่าด้วยตัวบทเองมันก็มีความท้าทายอยู่แล้วครับใช่ครับแล้วว่าแบบเรื่องนี้ทำให้แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมากๆเลยจริงๆครับ
ฝึกเยอะเนาะเรื่องนี้ฝึกเยอะมาก
ใช่ ก็ต้องรอติดตามอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ครับ
อืมเซอร์ไพรส์โห
ก็ขอบคุณ
ดีใจนะครับที่ทุกคนแบบ support เราอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นเหมือนเรื่องแรกของผมที่แบบเต็มตัวเนาะที่แบบได้เล่นเต็มตัวแล้วก็ได้คู่พี่นัทอะไรเงี้ยก็ ฝากด้วยเนาะก็กดดันกดดันอยู่แล้วแหละเพราะว่า อืมกดดัน
ก็
<laughs> ก็กดดันมาก <laughs> ไม่ได้กดดันธรรมดา
แต่ก็เต็มที่เนาะ
เต็มที่เต็มที่อยู่แล้วพอยิ่งกดดันก็ยิ่งต้องเต็มที่มากๆมีแน่นอน
เต็มที่มากๆครับ มันมีแน่นอนอยู่แล้วแบบว่าเข้มข้น
อืม
ดุเดือดแบบ
อืม
อืมอย่างเงี้ย
แบบเออแบบว่าแบบว่าคนกับคนปกติเขาไม่ทำกันเออ
ใช่ มันแบบอืม
ก็จะมีความผีกับคนอ่า
ใช่
แหมแค่เล่าบรรยากาศก็น่าสนุกแล้วเนี่ยเขาบอกโอ้ยตื่นเต้นมากเลยกับการที่แบบว่ามาอยู่ในกองถ่ายแบบนี้นะคะหลังจากที่ก็ เงียบหายไปนะคะก็ติดตามได้นะคะสำหรับซีรีส์นี้นะคะผมกับผีในห้องเรื่องนี้เป็นยังไงก็ต้องรอดูเนาะแค่ชื่อก็แบบอยากดูแล้วอะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เออน่าติดตามนะคะว่าตกลงผมใคร
อืม
นะคะ แล้วตกลงผีไหนเออนะคะ
ค่ะ
ต้องไปดูกันค่ะ